ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนของชาวราศีสิงห์ก็คือดาวอาทิตย์นะครับปัจจุบันนี้ดาวอาทิตย์ของคุณโคจรไปอยู่ในภพเรือนของราศีกุมนะครับซึ่งเรือนนี้เป็นเรือนของปัตตนิหรือเรือนคู่ครองของคุณและได้ตำแหน่งเป็นเพียงแค่ปลานะครับเพราะฉะนั้นครับการที่อาทิตย์ของคุณได้ตำแหน่งเป็นเพียงแค่ปลาเรียกได้ว่าชีวิตของชาวราศีสิงห์หรือแนวความคิดของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนมีนาคมนี้มักจะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าอ่อนแออ่อนแรงหมดพลังงานหมดไฟเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะครับแม้ว่านะครับจะมีแรงขับเคลื่อนเกิดขึ้นเป็นพักๆก็ตามเพราะว่าตำแหน่งที่เรียกว่าปลาเดี๋ยวก็มีไฟเดี๋ยวก็หมดแรงเดี๋ยวก็มีพลังงานเกิดขึ้นแล้วก็เดี๋ยวก็หมดไฟอีกมันจะเป็นลักษณะแบบนั้นครับคือเรียกว่าปลุกปุบปะปะไม่มั่นคงไม่แน่นอนไม่ถาวรจึงส่งผลให้ชีวิตของชาวราศีสิงห์ในช่วงเวลานี้นะครับมักจะมีเหตุการณ์นะครับที่ทำให้ชาวราศีสิงห์เกิดความรู้สึกไม่มั่นคงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันครับและนะครับหลังจากนั้นครับเมื่อดาวอาทิตย์ของคุณนะครับยกออกมาจากราศีกุมและก็เคลื่อนย้ายเข้าไปสู่ในภพเรือนของราศีมีนในวันที่14มีนาเวลา 20:05 น.ครับและได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชนะครับก็คือคำว่าอุจจาวิราชก็คือก่อนที่จะขึ้นเป็นมหาอุดในเรือนของราศีเมษนั่นเองส่งผลให้ชาวราศีสิงห์นะครับมีพลังงานที่มั่นคงขึ้นเข้มแข็งขึ้นนะครับเรียกได้ว่าในช่วงเวลานั้นไฟของคุณจะกลับมาอีกครั้งลุกโชติช่วงชัชวาลอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับและช่วงเวลานั้นนะครับจะเป็นลักษณะของการที่คุณจะมีแรงขับเคลื่อนตัวเองเกิดขึ้นนะครับแต่นะครับจุดที่ยังมีปัญหาอยู่ก็คือภพเรือนนี้เป็นในภพเรือนของมรณะนั่นเองครับจึงส่งผลให้ชีวิตของคุณนะครับแม้ว่าจะมีไฟเกิดขึ้นแต่เป็นลักษณะของการที่มีไฟแบบลับๆหรือยังไม่เปิดเผยหรือเรียกว่าแบบไม่เต็มสูบเกิดขึ้นนั่นเองครับเพราะเป็นลักษณะของการที่แอบแอบซ่อนๆหรือปิดบังอำพรางอยู่นั่นเองครับคือพลังงานของคุณนะครับเริ่มมาแล้วไฟของคุณเริ่มมาแล้วแต่มันก็ยังมีจุดที่เรียกว่าข่มคุณไว้สะกดคุณไว้ทำให้ตัวตนของคุณนะครับยังไม่กล้าที่จะลุกโชนออกมาหรือตัวตนของคุณยังไม่กล้าแสดงออกมาอย่างเต็มที่นั่นเองครับต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของการงานของชาวราศีสิงห์กันบ้างครับดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีสิงห์ก็คือดาวศุกร์ครับปัจจุบันนี้ดาวศุกร์ของคุณโคจรไปอยู่ในภพเรือนของราศีกุมได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชหรือเรียกว่าตำแหน่งที่ค่อนข้างแข็งแรงเข้มแข็งคืออุจจาวิราชหมายถึงว่าก่อนที่จะขึ้นเป็นมหาอุดในภพเรือนของราศีมีนนั่นเองครับจึงส่งผลให้ชีวิตของชาวราศีสิงห์ในช่วงเวลานี้ครับมีจุดแห่งความสำเร็จเกี่ยวกับการงานของคุณเกิดขึ้นครับหรือมีเกณฑ์การที่คุณจะได้ partner หรือว่าคู่หุ้นส่วนใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับในช่วงเวลานี้ได้ด้วยเช่นกันและคู่หุ้นส่วนนั้นจะนำพาชีวิตของคุณให้ประสบความสำเร็จได้ด้วยเช่นกันเนื่องจากอิทธิพลของการที่เรียกว่า ดาวศุกร์ของคุณได้ตำแหน่งที่ดีเกิดขึ้นอุจจาวิราชในภพเรือนของราศีกุมนั่นเองครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นลักษณะของการที่เรียกว่าเกษตรสลับเรือนกันกับพระราหูเพราะว่านะครับในเรือนของราศีกุมมีพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนเมื่อนะครับดาวเจ้าเรือนราศีกุมนะครับไปอยู่ในเรือนของราศีพฤษภหรือเรือนดาวศุกร์นะครับแต่นะครับดาวเจ้าเรือนของราศีพฤษภหรือดาวศุกร์นะครับย้ายสลับเรือนกันไปอยู่ในเรือนของพระราหูเรียกว่าเกษตรสลับเรือนจึงส่งผลให้นะครับดาวทั้งสองเรือนนี้นะครับเปรียบเป็นเหมือนกับเกษตราธิบดีทั้งสองดวงนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนี่คือจังหวะดีๆและโอกาสดีๆครับที่ชาวราศีสิงห์นะครับจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นเกี่ยวกับด้านการงานของคุณนะครับสำเร็จจากอะไรสำเร็จจากการที่คุณได้การช่วยเหลือที่ดีๆจากคู่ครองของคุณหรือมีเกณฑ์การได้ partner ที่ดีๆเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับในช่วงเวลานี้นั่นเองครับเพราะว่าในภพเรือนนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นตำแหน่งภพเรือนของคู่ครองของคุณด้วยเช่นกันการงานมาอยู่ในเรือนคู่นะครับแล้วก็ดาวเจ้าเรือนคู่อยู่ในเรือนการงานมีเกณฑ์การที่ประสบความสำเร็จจากการที่คู่ partner ของคุณประสบความสำเร็จเกิดขึ้นส่งผลให้การงานของคุณประสบความสำเร็จตามมาจากทิศทางความสำเร็จของคู่ partner ที่ทำธุรกิจของคุณให้เติบโตขึ้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ถ้าเกิดใครทำงานแบบมีหุ้นส่วนนะครับจะส่งผลความสำเร็จให้ชาวราศีสิงห์ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานของคุณนะครับซึ่งดาวการงานของคุณนะครับจะทำการเคลื่อนย้ายออกมาจากภพเรือนปัตตนิแล้วก็เข้าไปสู่ในภพเรือนของมรณะในวันที่ 9 มีนาคมนะครับเวลา 11:01 น.ครับได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนของมรณะครับเรียกได้ว่าการงานของคุณอยู่ในภพมรณะมันมีสิ่งที่เรียกว่าถ้าเกิดการงานของคุณนะครับก่อนหน้านั้นครับราบรื่นเป็นอย่างดีจะมีจุดสะดุดเกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดการงานของคุณก่อนหน้านี้นะครับมีปัญหาเกิดขึ้นความคาราคาซังเกิดขึ้นปัญหายังไม่สามารถสะสางหรือแก้ไขได้นะครับในช่วงจังหวะที่ดาวศุกร์หรือดาวการงานของคุณเข้าไปสู่ในเรือนราศีมีนครับช่วงเวลานี้ในภพมรณะของคุณนั่นแหละครับส่งผลให้ทุกสิ่งทุกอย่างของคุณได้รับการปัดเป่าเกิดขึ้นให้คุณได้โล่งขึ้นเกี่ยวกับการงานเรียกว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คาราคาซังจะจบลงไปได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมาการงานดูสวยๆหรูๆดีๆมาตลอดราบรื่นมาตลอดเมื่อดาวการงานเข้ามาสู่ในภพมรณะเป็นมหาอุดช่วงเวลานี้จะมีเกณฑ์การงานที่สะดุดติดขัดแต่กลับกันนะครับถ้าก่อนหน้านี้ใครมีเกณฑ์การงานนะครับที่สะดุดติดขัดมาโดยตลอดก่อนหน้าแต่เพื่อยกเข้ามาสู่ในเรือนของราศีมีนได้ตำแหน่งมหาอุดนะครับในภพมรณะส่งผลให้นะครับการงานของคุณนะครับอยู่ๆก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นอยู่ๆก็สามารถสลัดปัญหาต่างๆให้มันจบไปได้นะครับหรือว่าความคาราคาซังก่อนหน้านั้นที่คาราคาซังมาก่อนอย่างมากมายนะครับอยู่ๆก็ปิดจ็อบไปได้หรือว่าจบลงไปได้ในช่วงเวลานั้นทำให้การงานของคุณราบรื่นเกิดขึ้นในช่วงจังหวะที่การงานของคุณอยู่ในภพเรือนของราศีมีนได้เป็นตำแหน่งเป็นมหาอุดในมรณะนั่นเองครับซึ่งนะครับเมื่อการงานของคุณนะครับเข้ามาสู่ในเรือนของราศีมีนเป็นมหาอุดนะครับยังไม่พอนะครับดาวอาทิตย์ของคุณซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของราศี สิงห์โดยตรงนะครับก็ยังมาอยู่ประกบกันในเรือนตัวเองอีกด้วยเรียกได้ว่าดาวคู่นี้คือดาวคู่สมพลซึ่งกันและกันส่งเสริมซึ่งกันและกันและได้ตำแหน่งที่ดีซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าแม้อยู่ในภพเรือนที่เสียนะครับแต่ว่าคุณนะครับสามารถผลักดันนะครับการงานของคุณให้ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นด้วยตำแหน่งที่ตัวเองเข้มแข็งมากและการงานที่เป็นถึงมหาอุดนะครับจะสามารถนำพาความสำเร็จหลุดพ้นจากภพเรือนร้ายๆนี้ให้ก่อเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวเพราะว่าคุณในช่วงเวลานี้มีแรงขับเคลื่อนหรือมีไฟในการขับเคลื่อนพลังงานให้การงานของคุณประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับ ต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของการเงินของชาวราศีสิงห์กันบ้างครับบอกได้เลยครับว่าในช่วงเวลานี้ครับการเงินของคุณในช่วงต้นเดือนนะครับเป็นลักษณะของการที่จะมีจุดสะดุดติดขัดเกิดขึ้นนะครับเพราะเนื่องจากว่าดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณคือดาวพุธนะครับโคจรไปอยู่ในภพเรือนของดาวเสาร์หรืออยู่ในเรือนของราศีมังกรนั่นเองครับจึงส่งผลให้การเงินคุณมีจุดสะดุดติดขัดอยู่เพราะไม่เพียงแค่ว่าอยู่ในภพเรือนของราศีมังกรที่เป็นดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนนะครับแต่ว่าการที่ดาวพุธของคุณนะครับอยู่ในภพเรือนอรินะครับส่งผลให้การเงินของคุณนะครับมีปัญหาเกิดขึ้นเกี่ยวกับภาวะหนี้สินหรือการเงินของคุณมีเกณฑ์การที่ต้องจ่ายออกไปครับจากการที่เรียกว่าคุณไม่อยากจะจ่ายออกไปแต่ต้องจ่ายออกไปด้วยความจำเป็นนั่นเองหรือโดนบีบบังคับให้จ่ายออกไปเรียกได้ว่าภพเรือนนี้เป็นภพเรือนแห่งหนี้สินนั่นเองเพราะฉะนั้นครับการที่ดาวการเงินของคุณนะครับมาอยู่ในเรือนของอริจึงส่งผลให้คุณต้องมีภาวะพัวพันเกี่ยวกับหนี้เกี่ยวกับสินหรือว่าคุณต้องมีภาระที่จะต้องเอาเงินนะครับให้กับคนอื่นๆเกิดขึ้นหรือว่ามีภาระที่จะต้องใช้จ่ายไปกับสิ่งอื่นๆเกิดขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับเพราะฉะนั้นช่วงเวลาจังหวะที่ดาวพุธของคุณอยู่ในภพเรือนของดาวเสาร์นะครับช่วงเวลานั้นจะมีเกณฑ์การที่ต้องจ่ายออกไปอย่างมากเลยทีเดียวแต่นะครับหลังจากวันที่ 9 มีนาคมนะครับดาวพุธของคุณนะครับจะยกออกมาจากเรือนราศีมังกรแล้วก็เข้าไปสู่ในเรือนของราศีกุมครับช่วงเวลานั้นแหละครับที่การเงินของคุณจะโล่งขึ้นอย่างมากช่วงเวลานั้นแหละครับที่คุณจะรู้สึกว่าคุณจะสามารถเคลียร์หนี้เคลียร์สินเกิดขึ้นได้ครับหรือว่าภาวะหนี้สินของคุณจะเริ่มหลุดพ้นออกมาครับทำให้นะครับชาวราศีสิงห์ในช่วงเวลาที่จังหวะดาวพุธของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนราศีกุมและเป็นภพของปัตตานีครับส่งผลให้การเงินมาเล็งลัคนาเรียกได้ว่าการเงินของคุณจะมีเกณฑ์การได้เงินมาแบบง่ายๆการเงินของคุณนะครับจะสามารถคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นและมีเกณฑ์การได้เงินช่องทางใหม่ๆเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับโดยเฉพาะหลังจากวันที่ 29 มีนาครับเมื่อพฤหัสของคุณนะครับยกออกมาจากราศีมังกรเข้าไปสู่ในเรือนราศีกุมนะครับเพราะพฤหัสของคุณนะครับมาจากภพปุตตะเรียกว่าภพแห่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเพราะฉะนั้นการที่พฤหัสของคุณยกเข้ามาสู่ในเรือนปัตตานีหรือเรือนคู่ครองของคุณนะครับประกบคู่กันกับดาวพุธนะครับเรียกได้ว่าการเงินของคุณนะครับมีเกณฑ์การได้เงินจากช่องทางใหม่ๆคือจากพฤหัสนั่นเองที่ยกเข้ามาครับเพราะฉะนั้นครับคุณมีเกณฑ์การได้การเงินเพิ่มพูนมากขึ้น ชีวิตของคุณจะมีความสุขมากขึ้นจากอิทธิพลของดาวพฤหัสที่มาเล็งลัคนาของคุณครับส่งผลให้ชีวิตของคุณชาวราศีสิงห์ในช่วงเวลานี้มีความสุขครับตามอิทธิพลของดาวปุตตะคือมีจิตใจที่แจ่มใสร่าเริงเกิดขึ้นหลังจากวันที่ 29 มีนาคมเพราะฉะนั้นหลังจาก 29 มีนาคมช่วงเวลานั้นแหละครับการเงินของคุณจะสะพัดการงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จทุกๆสิ่งทุกๆอย่างของชาวราศีสิงห์จะเริ่มดีขึ้นในทุกอย่างหลังจากวันที่ 29 มีนาคมเวลา 11:48 น.เป็นต้นไปครับบอกได้เลยครับว่าเวลานั้นรอคอยไปได้เลยครับเพราะว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตที่จะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนครับเมื่อดาวพฤหัสมาเล็งลัคนาครับ ต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของความรักของชาวราศีสิงห์กันบ้างครับสำหรับความรักของชาวราศีสิงห์ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับจะเริ่มต้นไปในทิศทางที่ดีครับตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคมเป็นต้นไปครับบอกได้เลยครับว่าในช่วงเวลานั้นในช่วงจังหวะนั้นครับจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นใครคิดจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับความรักก็จะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ครับเพราะเนื่องจากว่าอิทธิพลของดาวพฤหัสที่ยกเข้ามาเล็งลัคนานะครับก็คือมาอยู่ในเรือนของปัตตานีหรือในเรือนของความรักคู่ครองของคุณนั่นเองส่งผลให้คุณนะครับชีวิตคู่ที่เรียกว่าประสบความสำเร็จเกิดขึ้นครับเพราะว่าพฤหัสมาจากภพปุตตานั่นเองครับแต่ด้วยอิทธิพลของพฤหัสก็ยังติดภพเรือนของมรณะมาด้วยเพราะฉะนั้นยังเรียกว่ายังไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่คือจะมีจุดที่ห่างไกลกันอยู่กับคู่ได้ด้วยหรือมีจุดที่คู่ครองของคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าการที่ดาวมรณะครับเข้ามาอยู่ในเรือนของปัตตานีคู่ครองของคุณอาจจะมีเกณฑ์การเจ็บป่วยได้ด้วยเช่นกันครับและนอกจากนั้นครับอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นนั่นแหละครับว่าถ้าเกิดใครนะครับต้องการร่วมหุ้นลงทุนกับคู่ครองจะประสบความสำเร็จได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าครับการที่ดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานีมาอยู่ในเรือนของราศีพฤษภนะครับซึ่งเป็นดาวเก้าเรือนการงานเรียกว่าคู่ครองของคุณนะครับจะให้การ support ช่วยเหลือด้านการงานสำหรับชาวราศีสิงห์เป็นอย่างดีเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนั่นเองเพราะฉะนั้นครับบอกได้เลยครับว่าดวงความรักของชาวราศีสิงห์ในเดือนมีนาคมนี้เริ่มต้นมีจุดดีๆให้คุณได้ยิ้มได้เกี่ยวกับความรักความรักของคุณนะครับจะเริ่มมีจุดสำเร็จจะเริ่มมีจุดความเข้าใจเกิดขึ้นจะมีเกณฑ์การเกื้อกูลกันเกิดขึ้นครับหลังจากวันที่ 29 มีนาคมเป็นต้นไปความรักจะหวานชื่นเกิดขึ้นใครคิดจะเริ่มต้นความรักใหม่ก็ประสบความสำเร็จความรักของคุณก่อนหน้านี้ถ้าเกิดทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ก็มีจุดที่จะเคลียร์ความเข้าใจกันเกิดขึ้นมีจุดที่จะประสบความสำเร็จหรือเรียกว่ามีจุดที่จะประสานความรักเหมือนดังเดิมอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับเพราะฉะนั้นบอกได้เลยครับว่าความรักของชาวราศีสิงห์ในเดือนมีนาคมนี้มีจุดความสำเร็จดีๆให้คุณได้ยิ้มได้ให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจอย่างแน่นอนครับโดยเฉพาะหลังจาก 29 มีนาคมเป็นต้นไปครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนมีนาคมนี้นั่นเองครับต้องบอกได้เลยครับว่าคุณเริ่มมีจุดดีๆให้คุณได้ชื่นอกได้ชื่นใจเกิดขึ้นแล้วครับโดยเฉพาะในเรื่องของความรักและก็ในเรื่องของการงานของคุณนะครับมีจุดให้คุณได้ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานและก็ความรักของคุณส่วนในเรื่องของการเงินก็คลี่คลายในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างมากเลยทีเดียวเช่นกันเพราะเนื่องจากว่าครับก่อนหน้านั้นอย่างที่บอกไปแหละครับว่าดาวพุธของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนของเสาร์อยู่ในภพอริ มีปัญหาคาราคาซังเกี่ยวกับในเรื่องของหนี้สินแต่หลังจากที่ดาวพุธของคุณย้ายเข้ามาแล้วครับเข้ามาสู่ในภพเรือนของปัตตนิการเงินของคุณจะเริ่มโล่งขึ้นการเงินของคุณจะเริ่มดีขึ้นในช่วงเวลานั้นนั่นเองครับยิ่งพฤหัสของคุณนะครับออกมาอีกนะครับแล้วเข้ามาสู่ประกบคู่กับดาวการเงินของคุณความสำเร็จจะก่อเกิดหลังจาก 29 มีนาคมในทุกๆเรื่องเลยทีเดียวก็ว่าได้เพราะฉะนั้นครับบอกได้เลยครับว่าหลังจาก 29 มีนาคมชีวิตของชาวราศีสิงห์จะเริ่มดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยทีเดียวในช่วงเวลานั้นนั่นเองครับแล้วมาลุ้นกันใหม่ในเดือนหน้าครับ คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้2คนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ